ครับแล้วก็ไปที่แรดฟอร์ดกลับมาต่อที่ลูกชอลูกชอเปิดโค้งโค้งเป็นคริสเตียโน่ซัดเต็มข้อโอ้โหลูกนี้ตาขาดแทบขาดอ่ะบอกเลยโอเคครับก็อ้างอิงจากล่าสุดที่แมนยูได้แชมป์ เอฟ เอ ครับไปจากการเอาชนะแมนซิตี้ได้เนาะวันนี้ขอทำ full แมนยูสักหน่อยเถอะตอนนี้มีงบอยู่สองแสนล้านเนาะก็ล้มทีมหลักของเราครับก็เริ่มเบื่อแล้วสำหรับ full เชลซีเนาะก็ขายทิ้งทั้งหมดเลยเดี๋ยวมารับเงินครับได้มา สี่แสนหกหมื่น เนาะรวมไปเสร็จคลิปนี้มีงบอยู่ หกแสนแปดหมื่น ครับสำหรับทำ full แมนยูของเราเนาะผมก็ไป list นักเตะมาเป็นที่เรียบร้อยครับ list จะเป็นปี limited time ของปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะเนื่องจากมันจะได้ค่า โอ วี อาร์ ความเร็วเพิ่มด้วยครับสำหรับปีนี้เนาะโอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับที่จะซื้อขอเริ่มกันที่ตัวที่แพงสุดเนาะก็เป็นลิซานโดมาร์ติเนสครับโหคนแย่งกันซื้อโคตรเยอะเลยขอดักซื้อที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น แล้วกันโหหมดไปเยอะตัวต่อไปครับขอเป็นคู่กองหลังเลยครับเป็นราฟาเอลวารานครับขอซื้อ แปดหมื่นเก้าหมื่น ขยับมาที่มิดฟิลด์ตรงกลางกันบ้างครับขอซื้อเป็นคาซิเมโร่เนาะก็มันไม่มีตัวที่ให้ใช้เยอะเลยตอนนี้สำหรับแต่อีกหน่อยเดี๋ยวถ้าแม็กโทมิเนในปียูฟ่ายี่สิบสี่ราคาลดเดี๋ยวผมจะไปจับมาอีกทีหนึ่งครับซื้อต่ำสุดครับคาเซเมโร่ยืนคู่กับเฟร็ดเนาะขอซื้อต่ำสุดเหมือนกันครับสำหรับเฟร็ดขยับไปมิดฟิลด์ตัวรุกครับขอซื้อเป็นคริสเตียนเอริกเซน ราคาโคตรถูกเลยเดี๋ยวนี้ขยับขึ้นไป ข้างบนสุดครับเกมรุกขอเริ่มที่ปีกซ้ายนะขอซื้อที่แรดฟอร์ดครับหนึ่งเก้าแปดแล้วก็ปีกขวาจะใช้เป็นอีลังกาครับเนื่องจากมันเปิดบอลดีด้วยขอซื้อบวกแปดในปีนี้เนาะซื้อตามสุดเลยก็ปีที่ผมเลือกมานี่ส่วนใหญ่จะได้ boost โอ วี อาร์ เพิ่มด้วยโอเคก็ขยับไปไปที่ผู้รักษาประตูครับก็ราคาแอบ bug นะ bug เลยแหละก็ขอไว้ก่อนนะสำหรับผู้รักษาประตูเอาซื้อเลยดีกว่าซื้อลูกชอเลยก่อนครับเหลือ สองแสนสี่หมื่น ครับโอเคครับตอนนี้เหลือขวาหน้าเป้าเนาะแล้วก็ผู้รักษาประตูเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีว่าจะใช้ตัวพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าคริสเตียโนยังโรนัลโดยังลังเลอยู่ว่าจะใช้ ซี ซี กับ แอล เอช หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปเมินค่าพลังแล้วมาดูอีกทีหนึ่งครับว่าเราจะเอาตัวไหนสำหรับผู้รักษาประตูกับแบ็คขวาแล้วก็อันนี้เนาะโอเค โอเคครับมาประเมินคร่าวๆเนาะก็สมมุติถ้าซื้อคริสเตียโนโรนัลโด ปี ซี ซี บวกหนึ่งไปผมคิดว่าค่าพลังความเร็วอะไรจะน้อยกว่านิดหน่อยครับแต่ไปดูไส้ในอ่ะโรนัลโดปีใหม่ดีกว่าเยอะเลยครับมีถนัดสองเท้าด้วยเห็นไหมไส้ในอ่ะโรนัลโดปีใหม่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะซื้อ บี ซี ซี แทนนะครับ เอฟ พี ต่างกันเจ็ดครับแต่ว่าข้อเสียจะไม่มี Speed Dribbler กับ Power Header เพียงแค่นั้นครับสำหรับ บี ซี ซี แต่ก็ครบเครื่องเรื่องกองหน้าอยู่แล้วครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเนาะโอเค ตัดสินใจได้ละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยซื้อมาครับสำหรับโรนัลโดในปี แอล เอช บวกแปดขอซื้อปีนี้ก่อนขอซื้อที่บวกหนึ่งนะครับขอซื้อที่แสนห้าครับแล้วก็ขอซื้อ เดเกีย สี่หมื่นแปดพัน ซื้อเลยขี้เกียจไปตีเองครับตีเองก็ไม่รู้ว่าจะเสียเยอะขนาดไหนแล้วก็แบ็คขวาเดี๋ยวขอรอมีการ์ดเข้ามาแล้วค่อยไล่ซื้อนะสำหรับดาโลปียูฟ่ายูโรปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะโอเคก็ตอนนี้ขาดแค่แบ็คขวาทีมเดียวครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนที่ได้นักเตะครบทั้งหมดกันเลยดีกว่าโอเคครับก็ครบ สิบเอ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ full แมนยูในที่เราเลือกมาครับก็จะเป็น ปี Manchester United Limited Time นะครับ มันจะได้ boost speed ต้นกับยิงไกลเพิ่มขึ้นมาครับ speed ต้นเพิ่มขึ้นเยอะมากครับสำหรับปีนี้เนาะก็เป็นกึ่งปัจจุบันนั่นแหละ แต่ว่าปีนี้ก็โละออกไปเยอะเหมือนกันสำหรับ full แมนยูโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาเริ่มกันที่หน้าเป้ากันก่อนครับ ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดในปี ซี ซี ครับ งบมีแค่บวกหนึ่งนะครับ ซื้อบวกหนึ่งเดี๋ยวก็มาหาตีบวกสามเองนะครับ skill move ห้าดาวครับ มียิงไกล playmaker ครับ แล้วก็ technical dribbler ครับ ราคาก็มันโอ้สองแสนละ แต่ตอนผมซื้อนี่แสนกว่าเองนะ ประมาณแสนห้าแสนหกนี่แหละ ก็ค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่งร้อยสิบเอ็ด speed ต้นร้อยยี่สิบเก้าเห็นไหม speed ต้นเนี่ยมันบวกขึ้นมาถึง เก้า ด้วยกันครับสำหรับ full แมนยูปีนี้เนาะก็ความเร็วร้อยยี่สิบสี่ครับจบสกอร์ร้อยยี่สิบสองพลังการยิงมงบอลไม่ถึงร้อยยี่สิบโคตรเสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โคตรโหดแน่นอนครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดในปี ซี ซี นี้ เดี๋ยวถ้าหาอะไรได้เดี๋ยวไปตีบวกสามกันครับ ขยับมาเป็นปีกสองข้างกันครับ จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดในปี เอช จี กับอีลังกาปีสปอตไลท์นะครับ ก็แรดฟอร์ดก็จะเป็นปีกที่ความเร็วทะลุทะลวงเนาะก็ราคาของคู่นี้ครับแรดฟอร์ดสามหมื่นสองพันครับอีลังกาก็ตอนผมซื้อมาโอ้ซื้อมาประมาณ สามหมื่น กว่านี่แหละ สามหมื่นห้าพันครับสามหมื่นสามพัน สามหมื่นห้าพันนี่แหละแต่แรดฟอร์ดผมซื้อมาตอน สองหมื่น กว่าครับเดือนนี้ก็โดดขึ้นมาก็ถือว่าดีหน่อยก็แรดฟอร์ดมี speed dribbler กับ technical dribbler ครับอีลังกามี technical dribbler ปั่นแล้วก็ยิงไกลได้ดีเนาะก็สำหรับคู่นี้ตอนแรกผมอ่ะอยากได้เท้าซ้ายมายืนปีกซ้าย แต่ว่ามันเป็นแอนโทนีมันผมรู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่ได้ไอ้งบเราไม่ถึงตัวที่มันบวกแปดเนาะเลยเอาแรดฟอร์ดมายืนก่อนก็มาดูค่าพลังเด่นๆของปีกครับเปิดบอลดีด้วยกันทั้งคู่นะร้อยยี่สิบก็ถือว่ากลางๆนั่นแหละความเร็วอีลังกาดีกว่าครับสำหรับปีนี้ speed ต้นความเร็วความคล่องตัวเนาะแรดฟอร์ดก็รูปร่างสูงใหญ่เร็วปั่นก็ถือว่าดีนะสำหรับแรดฟอร์ดใน full แมนยูเนาะก็คู่นี้ปีกสองข้างครับเอาถ้าออกขวาก็จะเปิดเข้ามาตรงกลางเนาะแต่ถ้าออกซ้ายก็จะตัดเข้าด้านในแล้วก็หักมานิดนึงก็ถึงจะเปิดได้เนื่องจากแรดฟอร์ดมันซ้ายสี่ขวาห้า สี่มันไม่ได้สี่ที่ว่าดีสำหรับแรดฟอร์ดปีนี้เนาะส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกครับเป็นคริสเตียนเอริกเซน ปี เอส พี แอล ครับบวกแปดเนาะราคาก็ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ครับก็ซื้อมาประมาณ สี่หมื่น นี่แหละก็ทาสองเท้าครับมี Early Cross Finish Shot Passer แล้วก็ Playmaker ครับสำหรับเอริกเซนก็ปีนี้ยืนได้ทั้งกองกลางแล้วก็กองกลางตัวรุกเนาะก็ที่ไม่เลือกบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ราคาตอนนี้มันแอบแรงอยู่ครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสเลือกคริสเตียนเอริกเซนมามันก็สองเท้าเนาะส่งบอลดีแต่บางครับสำหรับคริสเตียนเอริกเซนค่าพลังเด่นๆครับควบคุมบอลส่งไกลส่งใกล้แล้วก็อ่านเกมค่อนข้างดีครับสำหรับคริสเตียนเอริกเซนบวกแปดคู่กลางรับครับก็จะใช้ที่มัน drop ลงมาหน่อยก็จะไม่ใช้ตัวพวกตัวนั้นเนาะก็ลด เอช พี ลงมาหน่อยครับก็เป็นคาเซมิโร่กับก็สำหรับคู่นี้นี่ตอนนี้ก็เฟรดนี่ไม่ได้อยู่แมนยูแล้วในปัจจุบันก็ค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่งจะอยู่ที่คาเซมิโร่แข็งแกร่งเข้าปะทะได้ดีเนาะเฟรดนี่ก็จะครบเครื่องเรื่องมิดฟิลด์หน่อยครับสำหรับเฟรดก็ถือว่ามายืนกลางรับนี่ไม่ได้น่าเกลียดเลยแต่ว่ารูปร่างของเฟรดนี่จะตัวเล็กนะการเข้าปะทะอะไรจะไม่ค่อยดีเท่าคาเซมิโร่ครับก็มายืนให้ครบครับเนื่องจากถ้าเอาคาเซมิโร่ไปยืนคู่กับแม็กโทมันจะใหญ่ทั้งคู่มันจะช้าครับเลยเอาตัวเร็วตัวหนึ่งขึ้นมาส่วนแบ็กซ้ายครับเอาเป็นลูกชอในปียี่สิบสาม Pass Walker ครับก็มี Early Cross กับส่งไกลได้ดีเนาะก็ speed ต้นร้อยสามสิบสองเห็นไหมความเร็วหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ครับ ค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะสำหรับลุคชอ ถือว่ากำลังดีครับครบเครื่องครับ ก็ยืนเซนเตอร์ได้ด้วยครับสำหรับลุคชอในปีนี้มงบอลก็ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ ต้องดูก่อนถ้าขยับลุคชอเข้าไปตรงกลางแล้วขยับใครออกไปได้ ส่วนแบ็คขวานี้ตอนนี้ใช้เป็นวานบิสก้าครับเนื่องจากซื้อปีนี้ได้ปีเดียวอยู่ครับสำหรับแบ็คขวาเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นอ่าดาโลในปี ยี่สิบสี่ ยูโรครับสำหรับดาโลเนาะตอนนี้ราคามัน bug อยู่เดี๋ยวค่อยเอามาเสริมทีหลังนะครับสำหรับดาโลส่วนคู่เซนเตอร์ครับใช้เป็นลิซันโดมาติเนสคู่กับราฟาเอลวารานครับ ปี ยู ที บวกห้าเนาะลิซันโดมาติเนสก็บวกแปดครับค่าพลังเด่นๆครับวารานมีหมุงบอลได้ดีครับลิซันโดก็มี long passer ราคาลิซันโดผมซื้อมาประมาณแสนแปดครับส่วนวารานผมซื้อมาประมาณ เก้าหมื่น กว่าเกือบแสนนี่แหละ ดูค่าพลังเด่นๆของเซนเตอร์ครับโอ้โหแต่ค่าพลังด้านในมันต่างกันเยอะเนาะก็วารานจะเป็นแข็งเร็วความเร็ววิ่งเร็วเนี่ยเห็นไหมแต่มงบอลก็ถือว่าเท่ากันแต่วารานนี่ได้สูงกว่าลิซันโดมาติเนสก็จะเป็นครบเครื่องเรื่องเกมรับเนาะลูกโมงอะไรก็จะไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแต่ก็เป็นตัวที่ตักบอลดีวิ่งเร็วครับแต่ถ้าใช้บวกห้านี่ยังไม่แนะนำนะปี top ๆบวกห้ายังไม่เก่งเลยสำหรับลิซันโดมาติเนสในช่วงนี้เนาะเลยคิดว่าเออปีพวกนี้ต้องบวกเยอะๆครับสำหรับลิซันโดมาติเนสส่วนผู้รักษาประตูครับใช้เป็นดาวิดเดเกอา ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เนาะก็เป็นปี top สุดของ เดเกอา ที่เข้าใน full team นี้ได้เลยครับเลยเลือกปีนี้เข้ามาครับสำหรับดาวิดเดเกอาโอเคครับก็ตัวสำรองไม่มีนะก็จัดทีมมาก็โอ้โหประมาณเกือบอาทิตย์อยู่กว่าจะได้นักเตะก็มูลค่าตอนนี้ก็ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านครับสำหรับแผนที่ผมใช้นะผมจะใช้ สอง แผนหลักๆ ก็เป็นแผนนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกับ ห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็หลักๆเลยใช้อยู่ สอง แผนนะตอนนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดูว่า Full Man U แปดแสนล้าน ปีกึ่งปัจจุบันจะเล่นดีหรือไม่ดีขนาดไหนไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า
โดนบุกมาทีนี้ออกมาที่ขวาสุดครับที่อุนแดเปิดโค้งๆมาวารานมงไว้ได้ครับไปที่เฟรชมาคัสแรดฟอร์ดโอ้โหมาคัสแรดฟอร์ดหลอกหนึ่งจังหวะมีความเร็วครับแรดฟอร์ดกระชากไปแล้วแรดฟอร์ดมีความเร็วครับตามทันไหมครับ กวาดิโอแรดฟอร์ดเข้าซ้ายเปิดโค้งโค้งเป็นอีลังกาซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหเปิดโค้งโค้งครับสำหรับแรดฟอร์ดตรงนี้
คริสเตียโนโรนัลโดครับไปที่คริสเตียนเอริกเซนเอริกเซนโดนเบียดครับไปที่เฟร็ดเฟร็ดปาดเข้ากลางมาที่โรนัลโดโรนัลโดยึกยักครับรอเพื่อนเติมครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดไปที่คาเซมิโร่ปาดไปที่วานบิสก้าครับวานบิสก้าตัดเข้าในไปที่อีลังกาต่อไปที่วานบิสก้าครับตัดเข้าด้านในแล้วก็ปาดเข้าไปตรงกลางครับแล้วก็เป็นอีริกเซนซัดเข้าไปครับโอ้โหบอลกระชอกหลุดจากโรนัลโดไปครับจบกลับมาเล่นกันต่อครับเป็นเขาเขี่ยต่อครับไหลต่อมาที่มาเลเซียครับมาเลเซียตัดเข้ากลางแล้วก็เป็นเอริกเซนครับดักไว้ได้ครับเอริกเซนโยกหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ไหลต่อที่คาเซมิโร่คาเซมิโร่โยกแล้วปาดไปให้คริสเตียโนโรนัลโดปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โหปั่นยังสวยครับคริสเตียโนโรนัลโดลูกนี้จังหวะทุ่มครับแล้วก็ปาดเข้าไปด้านในอีลังกาดักได้ครับเป็นคริสเตียนเอริกเซนไปที่โรนัลโดโรนัลโดล็อกหนึ่งจังหวะครับคริสเตียโนโรนัลโดหนึ่งหนึ่งแล้วก็ปาดไปให้เอริกเซนซัดเรียบร้อยครับโอ้โห
จัง ส่งดีแล้วก็ยิงคมเลยครับสำหรับคริสเตียนเอริกมาคัสแรดฟอร์ดครับไหลไปที่เฟร็ด
เส้น
เฟร็ดไปที่คาเซมิโร่คาเซมิโร่ขึ้นไปที่วันบิสก้าครับสำหรับจังหวะนี้เราก็ขึงบอลนะเป็นคาเซมิโร่ไปที่เฟร็ดครับเฟร็ดออกมาซ้ายสุดครับไหลที่ลุคชอมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไหลต่อที่ลุคชอเปิดโค้งโค้งขึ้นมงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นคริสเตียนเอริกเซนครับโฉบเข้ามามงเสาไกลเข้าไปก็จังหวะนี้ถือว่าเล่นแบบใจเย็นครับโรนัลโดไหลต่อที่เอริกเซนครับปาดออกไปที่ซ้ายสุดที่ลุคชอครับลุคชอโอ้โหโดนชนครับแล้วก็เขาแย่งไปได้ครับเป็นเอริกเซนครับโอ้โหแรดฟอร์ดดักไว้ได้ครับแรดฟอร์ดโยกหนึ่งจังหวะแรดฟอร์ดไปต่อครับแรดฟอร์ดเปิดโค้งๆไปโรนัลโดขึ้นโมงย้อนเข้าเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โหโมงโคตรดีครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดจบคมโมงดีครบเครื่องเรื่องกองหน้าจริงๆครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโดนบุกมาบ้างครับมาที่แรดฟอร์ดโอ้โหปาดเข้าในครับแล้วก็ดักไว้ได้โดยคาเซมิโร่ครับมาที่เฟร็ดเฟร็ดเอายังไงต่อครับเฟร็ดปาดไปให้คริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โหส่งบอลแบบ
คริสเตียโนโร
killer pass ลูกนี้โรนัลโดมีความเร็วครับโรนัลโดปาดไปที่แรดฟอร์ดจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดนิ่มๆเข้าไปครับโอ้โหเฟร็ดส่ง killer pass อย่างสวยเลยลูกนี้จังหวะนี้โดนสวนกลับครับคาซิเมโร่ดักได้เฟร็ดมาอีกแล้วเฟร็ดปาดไปให้โรนัลโดอีกแล้วครับโรนัลโดแตะ first touch ไปครับมีความเร็วครับโรนัลโดไหลมาต่อที่แรดฟอร์ดแล้วก็ซัดโอ้โห ยิงไปไหนครับแรดคริสเตียนเอริกเซนครับไหลไปต่อที่ลุคชอลุคชอปาดไปให้คริสเตียโนโรนัลโดครับเบียดไว้ได้ครับโอ้โหใช้พลังแฝงได้ดีครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงหลุดเสาแรกโอ้โหจะยิงยัดเสาแรกนะลูกนี้กลับโดยซานโชครับไหลต่อที่โซชาโซชาล็อกเข้าขวาแล้วก็กลับหลังหนึ่งจังหวะไหลกลับไปให้ซานโชครับแล้วก็ยิงนิ่มๆเข้าไปครับโอ้โหต่อบอลตามช่องอย่างแท้จริงครับลูกนี้ก็เป็น
ฟอร์ด
ซานโชนะซัดเข้าไปก็โดนนำเป็นสามประตูต่อสองครับกลับมาเคลียร์ครับไปที่คริสเตียนเอริกเซนคริสเตียนเอริกเซนไปที่ลุคชอครับลุคชอกระชากไปแล้วลุคชอลุคชอไปต่อครับโอ้โหเขาเข้าพลาดครับแล้วก็ไปที่แรดฟอร์ดกลับมาต่อที่ลุคชอลุคชอเปิดโค้งโค้งเป็นคริสเตียโนซัดเต็มข้อโอ้โหลูกนี้ตาขาดแทบขาดอ่ะบอกเลยครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดซัดเต็มข้อลูกนี้เข้าไปมาคริสเตียนเอริกเซนครับไหลต่อไปที่อีลังกาอีลังกาไปต่อที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดออกมาที่ลุคชอครับลุคชอตอกหนึ่งจังหวะแล้วก็เปิดโค้งโค้งเป็นอีลังกาซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับต้องชมคนเปิดนะเนี่ยเปิดโคตรดีเลยครับสำหรับลุคชอว่าสวนกลับครับคาเซมิโร่ตัดได้ครับไปที่คริสเตียนเอริกเซนเอริกเซนไหลไปที่คริสเตียโนโรนัลโดขวาสุดเลยครับโรนัลโดกระชากหนึ่งจังหวะเปิดโค้งโค้งเข้าไปเป็นแรดฟอร์ดจับแล้วก็ซัดเข้าเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โหโรนัลโดก็เปิดดีเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะสวนกลับครับเป็นลุคชอไหลไปต่อที่อีลังกาแรดฟอร์ด
เกมโดย
แรดฟอร์ดโยกหนึ่งจังหวะแล้วก็แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดล็อกอีกครับตัดเข้าในอีริกเซนคริสเตียโนโรนัลโดปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงปั่นเข้าเสาไกลเข้าไปครับสำหรับโรนัลโดตั้งเตะจากดาวิดเดเกอาครับไปที่ลิซานโดมาติเนสมาติเนสไปที่ลูกชอไปที่คริสเตียนเอริกเซนครับเอริกเซนไปที่เฟร็ดครับเฟร็ด
โด
killer pass ไปให้ขวาสุดที่วานบิสซาก้าครับแตะหนึ่งจังหวะเปิดโค้งๆโรนัลโดมงไม่ได้แต่ซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหถือว่าปฏิกิริยาไวเหมือนกันครับสำหรับโรนัลโดออกไปที่อีลังกาไปที่โรนัลโดครับโรนัลโดล็อกหนึ่งจังหวะแล้วปาดไปเสาไกลแรดฟอร์ดยิงโอ้โหชนเสาครับลูกนี้มาทางวานบิสซาก้าไปที่เฟร็ดครับเอริกเซนไปที่แรดฟอร์ดครับมาคัชแรดฟอร์ดลำเลียงลูกขึ้นไปล็อกกลับมาที่โรนัลโดไหลต่อที่อีลังกาอีลังกาปาดไปโรนัลโดซัดเรียบร้อยครับโอ้โหเซฟได้นะแต่ว่ายิงโคตรดีครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดลูกนี้ก็ยิงกลางประตูนะแต่ว่าเซฟเอาไม่อยู่ครับสำหรับผู้รักษาประตูขึ้นเกมมาครับแล้วก็เป็นเอริกเซนดักไว้ได้ครับมาติเนสไปที่อีลังกา
บอล เกม
อีลังกาไปที่เอริกเซนไหลต่อแรดฟอร์ดไปที่โรนัลโดครับโรนัลโดตอกหนึ่งจังหวะแล้วโรนัลโดซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหยิงไกลโคตรดีสำหรับโรนัลโดจบสกอร์คมมงดีครับครบเครื่องเรื่องกองหน้าจริงๆครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นเกมมาโดยเฟร็ดครับปาดไปที่เอริกเซน เอริกเซนเอริกเซนล็อกอยู่ครับโอ้โหหาจังหวะไปที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดไปที่อีลังกาอีลังกาไปที่โรนัลโดครับโรนัลโดยิงไซก้อยเรียบร้อยครับโอ้โหยิงยังไงก็เข้าครับโรนัลโดในเกมนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับส่วนใครมีทีมอยากให้รีวิวก็ทักเพจมาได้เลยนะครับผมพร้อมตอบอยู่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาลาด้วยช็อตสุดท้ายนี้กันเลยดีกว่าก็เป็นเคลียร์จากกลางสนามครับโรนัลโดไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไปที่โรนัลโดครับโรนัลโดล็อกหนึ่งจังหวะครับโรนัลโดหลุดเดียวครับโรนัลโดซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหวันของโรนัลโดจริงๆครับเกมนี้โอเคครับก็หลังจากเราจัดครบสิบเอ็ดตัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆสัก สามสิบสี่สิบ เกมได้มั้งผมเลยคิดว่าสำหรับ full แมนยูของเราตัวนี้ต้องลงตลอดไปครับสำหรับอีลังกาไม่ไหวโคตรกากบางยิงก็ไม่คมครับก็ลงตลาดไปเนาะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเดี๋ยวดูว่าจะเอาปีไหนเข้ามาสำหรับบรูโน่เนาะ